สวัสดีค่ะ มองชี่ค่ะ วันนี้นะคะ มองชี่มาทำในหัวข้อ pick a card ตัวตนของคุณเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ เดี๋ยวมองชี่จะให้เวลาเลือกห้าวิ ถ้าใครเลือกได้แล้วก็กดข้ามไปดูกองของตัวเองได้เลยนะคะ โอเค กองที่หนึ่งมาดูกันค่ะ ก่อนอื่นขอเปิด Energy คุณในตอนนี้ก่อนนะคะ Energy ของคุณกองที่หนึ่งเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ ช่วงนี้คนกองที่หนึ่งแฮปปี้มากเลยใช่ไหมคะ แบบว่าทุกอย่างดูเป็นไปตามที่ใจคิดใจหวัง ดูแฮปปี้ดูมีความสุขมากๆเลยอะ เหมือนแบบได้รับอิสระ อยากเที่ยวก็คือได้เที่ยว มีเงิน มีงาน คือมีทุกอย่างแบบพร้อมมากๆ แล้วก็แบบชอบในการที่แบบออกไปเที่ยว ออกไปสังสรรค์ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ คือแบบชอบ ชอบในความท้าทาย ใช่ไหม ช่วงเนี้ย รู้สึก energy ไปใน เว ที่แบบว่ามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเลยอะ ถ้าแบบใครมีคู่ก็คือแฮปปี้กับการแบบมีครอบครัว มีแฟนอะไรแบบเนี้ย ส่วนถ้าใครแบบใช้ชีวิตอิสระก็คือแบบ แบบอยู่ตัวคนเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็อยากทำอะไรได้ทำ อยากไปเที่ยวคือได้เที่ยว หรือว่าแบบใครไปต่างประเทศ แบบอยากไปต่างประเทศก็คือได้ไป คือช่วงนี้รู้สึกว่าพลังงาน energy คุณดีมาก แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากลองทำอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็ไปลองหรือเปล่า พลังงานขึ้นดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปจะมาดูตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงกันบ้างคะ มาดูกัน Brother of Swords Two of Wands Eight of Pentacles Wheel of Fortune อ๋อ The Chariot เรามองว่าตัวตนของคุณน่ะค่ะ เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนสู้ชีวิตเปล่า แบบเหมือนเป็นสายลุย ๆ อะ แบบเหมือนกับว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบลุย คือมันก็ไม่แปลกกับการที่ช่วงนี้คุณแบบดูอิสระหรือเปล่า คือเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรืออุปสรรค หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า สำหรับคนอื่นน่ะ อาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากที่จะแก้ไขปัญหา ใช่ไหม แต่สำหรับคุณน่ะไม่ใช่ สำหรับคุณคือแบบปัญหาเข้ามาเหรอ เห็นความเป็นนกฮูกเปล่า นกฮูกคือแบบเหมือนฟีลแบบฉันรู้ทุกอย่างอะ คุณมีปัญหาตรงไหนมาล่ะ เดี๋ยวฉันแก้ให้ อะไรแบบเนี้ย คือคุณเป็นคนที่แบบว่าไฝว้หมดอะ ทำได้ไม่ได้ไม่รู้อะ แต่ว่าฉันไฝว้อะ ฉันจะเอาความรู้ที่ฉันมีอะ เอามาไฝว้ แล้วก็เป็นคนที่วางแผนเก่ง ชอบการเดินทาง เป็นคนที่แบบเหมือนรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็วางแผนเป็นสเต็ป เป็นขั้นเป็นตอน สมมุติถ้าทำไม่ได้ตามแผนที่วางไว้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคุณจะมีแผนการรับมือว่าแบบ โอเค สเต็ปนี้ไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไร ฉันมีแผนสำรองอันที่ สอง อันที่ สาม ต่อไปเรื่อย ๆ คือไม่ต้องกังวลว่าแบบคุณจะไปไม่ถูก หรือว่าหลงทางกับการใช้ชีวิตอะ ไม่จ้ะ คุณไม่เป็นแบบนั้น คุณแบบว่า อ๋อ โอเค แผนนี้ไม่ work โอเค ฉันไปอีก way หนึ่งก็ได้ อะไรแบบเนี้ย คือคุณไม่ได้ตื่นตระหนกกับการใช้ชีวิตเลยอะ เหมือนกับว่าคุณมีการรับมือที่ดีอยู่แล้วกับการใช้ชีวิตของคุณ ตัวตนของคุณเป็นคนที่แบบว่าเก่งมาก ๆ เลยอะ ในสายตาเรานะ เรามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งมาก เรื่องเงินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นคนที่หาเงินเก่ง สมมุติถ้ามาทำงานตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้ แล้วถ้าคุณไม่ได้มีภาระอะไรอะ คุณก็พร้อมที่จะหาช่องทางในการทำเงินใหม่ ๆ หรือบางทีคุณทำงานตรงนี้แล้วมันแบบว่าฐานเงินเดือนหรืออะไรแบบว่ามันแม็กซ์สุดแล้วอะว่าเขาให้เงินเดือนคุณได้แค่เนี้ย คุณก็จะไปหาช่องทางในการทำเงินใหม่ ๆ ซึ่งคุณก็จะไม่ทิ้งช่องทางการทำเงินตรงนี้ด้วย ซึ่งเรามองว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่เก่งมากอะ เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรแค่อย่างเดียวอะ ซึ่งไพ่ใบเนี้ย เห็นไหม ก็คือการทำงานหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเรามองว่าแบบ เฮ้ย คุณ คุณเจ๋งอะ คุณเก่งมาก ๆ อะ กับการที่แบบทำตรงนี้ได้อะ แล้วก็เหมือนกับว่าโชคชะตาพยายามที่จะแบบว่าจัดสรรให้คุณนะว่าแบบคุณต้องไปทางนี้ไปทางนั้น อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าด้วยความเป็นคุณน่ะ คุณก็จะแบบ อ๋อ จัดสรรให้ไปทางนี้เหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันลองไปทางนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ ตรงนี้เป็นแบบนี้เหรอ โอเคได้ เดี๋ยวฉันลองไปดูตรงนี้ คือเหมือนกับว่า ไม่ว่าโชคชะตาจะพาให้คุณไปเจอกับอะไรอะ หรือว่าเขาจัดหา จัดทางให้คุณไปแบบว่าเรียบง่าย หรือว่าไม่ให้มีขวากหนามอะ คุณก็จะพาตัวเองไปหาจุดใหม่ๆ หาจุดอะไรที่แบบนำมันมาเป็นประสบการณ์ของคุณให้ได้อะ ซึ่งเรามองว่า เฮ้ย เก่งว่ะ เก่งในการที่แบบพยายามต้องออกเดินทาง เรามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อยู่อยู่กับที่แน่นอนอะ เป็นคนที่พยายามอดทนมากๆ เป็นคนที่แบบว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเองเสียส่วนใหญ่ด้วย เรามองว่าแบบถ้ามันไม่ถึงที่สุดจริงๆ คือคุณจะไม่ขอความช่วยเหลือ อย่างอันเนี้ยคือเห็นเปล่า ถ้าเรามองเรามองว่าคุณเป็นคนที่แบบไปทีละก้าว ทีละก้าว ทีละก้าว แล้วไปสู่สุดแบบจุดมุ่งหมายของคุณน่ะ เออ แบบคุณอยากได้อะไรคุณก็ต้องได้ แต่ว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะที่ทำเอง คือคนอื่นจะมาทำให้คุณน่ะ คุณไม่โอเค คุณรู้สึกว่าแบบมันดูไม่น่าภูมิใจอะ ตัวตนของฉัน ฉันเป็นแบบนี้ ฉันต้องทำเองเท่านั้น อะไรแบบเนี้ย เรามองว่าแบบ คือเราไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าแบบคุณเก่งอะ ตัวตนของคุณคือคุณเป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่แบบเป็นนักวางแผน เป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็แบบ พยายามในทุกๆอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ และไม่ให้เดือดร้อนกับใครด้วย แล้วก็คุณจะไม่ชอบให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับคุณ หรือว่าทำให้คุณเดือดร้อน ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนเนี้ยเป็นฟีลแบบนำความ toxic มาให้กับคุณอะ คุณตัดทิ้งโดยทันที คุณไม่ลังเลด้วย สำหรับคนกองที่หนึ่งก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาค่ะ คนกองที่สองมาดูกันว่าตัวตนของคุณเป็นยังไง ก่อนอื่นขอเช็ค energy คุณในตอนนี้ก่อนนะคะ energy คุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ หือ ช่วงนี้ energy คุณเป็นยังไง ช่วงนี้การเงินดีใช่ไหมคะ แบบรู้จักจัดสรร การเงินบางคนก็ขึ้นแบบว่าเยอะเลยนะ ฟีลแบบว่ารู้จักการใช้จ่ายอะ แล้วก็รู้จักการหาด้วย แบบหาเก่งใช้เก่ง แล้วก็เก็บเก่ง แล้วก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาอิสระให้กับตัวเอง ออกไปผจญภัยไปเที่ยว แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของในวงสังคมที่คุณอยู่ด้วย แล้วนอกเหนือจากนั้นก็มองว่า แบบ ช่วงเนี้ยไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรมา ก็จะหันมาพึ่งคุณ เรามองว่า energy คุณในตอนนี้เป็นฟีลนั้น เหมือนเป็นฟีลไม่แน่ใจว่าคุณเป็นหัวหน้างาน หรือว่ามีความแบบภาวะความเป็นผู้นำหรือเปล่า ก็เลยทำให้แบบว่าเวลาทุกคนเจอปัญหาอะ เขาก็จะหันมาพึ่งคุณ หรือว่าเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ต้องหันมาแบบ "พี่คะ เออ เนี่ยหนูเจอปัญหาแบบนี้มา พี่คิดว่าไง?" อะไรแบบเนี้ย "พี่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้หนูได้ไหม?" หรือแบบ "เนี่ยหนู หนูอะสงสัยกับความรู้สึกตัวเองว่า ความรู้สึกตัวเองเป็นแบบนี้ แล้วพี่คิดว่าสิ่งที่หนูเจออะ มันถูกไหมคะที่หนูรู้สึกแบบนี้" อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนกับว่าปัญหาทุก ๆ อย่างจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณแบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เรื่องของการงานเราก็มองว่าคุณเป็นที่ชื่นชอบ ชื่นชมในสายงานมาก ๆ นะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำงานเก่ง แล้วก็มีความแบบ เป็นภาวะความเป็นผู้นำ ความเป็นแม่สูง อะไรแบบเนี้ย เออ ด้วยความที่แบบภาพลักษณ์คุณดูแบบเป็นคนเก่ง เขาก็เลยแบบเหมือนเข้าหาคุณ แล้วก็ในความเก่งนั้นนะ คุณก็มีความแบบเป็นเด็ก ความ friendly มันก็เลยทำให้แบบว่าทุกคนน่ะ ชอบ แบบไม่กลัวที่จะเข้ามาปรึกษา ต่อไปนะคะ ตัวตนของคนกองที่ สอง เป็นยังไงคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไง มาดูกันค่ะ จริง ๆ คุณเป็นคนที่แบบว่า อะไรที่ผ่านมาแล้วอะ คุณไม่สนใจเลยนะ แล้วคุณก็ไม่สนใจอีกอย่างก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปอยู่ในสังคมที่ toxic อะ คุณจะเป็นอะไรที่เจิดจรัสมากอะ เพราะว่าใครจะ toxic ก็ toxic ไปสิ แต่ว่าฉันไม่สนใจ ฉันไม่แคร์ สมมุติถ้าแบบว่ามีใครมาแบบ มาเมาท์ มาซุบซิบเรื่องคนนู้นคนนี้ให้คุณฟังอะ คุณก็จะแบบ ก็เมาท์ไปสิ แต่ว่าฉันไม่ฟังอะ ทำหูทวนลม หรือว่าไม่พูดไม่ตอบไม่อะไรเลย เหมือนแบบถ้าคนมาขอความคิดเห็น อะไรแบบเนี้ย คุณก็จะนิ่ง แล้วก็มองเขาแบบ อยากพูดก็พูดไปสิ แต่ว่าฉันจะไม่ขอมีส่วนร่วมด้วย ฟีลนั้น แล้วก็มองว่าเหตุการณ์หรือความรู้สึกที่มันจบไปแล้วอะ คุณก็จะมองว่ามันคือบทเรียน แต่คุณจะไม่ย้อนกลับ คุณจะไม่สนใจมันอีกเลย ไม่คิดจะไขว่คว้าด้วย คุณจะแบบ อืม ก็ทุกอย่างมันผ่านมาแล้วอะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไป แล้วก็ช่องทางของคุณชีวิตคุณน่ะ มันแบบว่ามีความแบบโชคชะตานำพาอะ แบบโชคชะตาหรือว่าโชคดี คือคุณจะมีโชคอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นความโชคดี โชคลาภเข้ามา หรือว่า เอ่อ เรื่องเจอคนดีๆ อะไรแบบเนี้ย คือตัวคุณน่ะจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าดึงดูดเข้ามาในสักอย่างหนึ่ง อืม แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรามองอะ เรามองว่าตัวตนของคุณน่ะมีความลึกลับ คือแบบตัวตนของคุณมีความมีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อน มีความแบบว่า เฮ้ย ต่อหน้าคนนี้คุณเป็นคน friendly ดูน่ารักสดใส แล้วทำไมอยู่ต่อหน้าอีกคนหนึ่ง ทำไมคุณดูแบบว่านิ่งๆ เงียบๆ คือคุณน่ะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มองคนออก มันก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าการเข้าสังคมอะ ควรที่จะทำตัวยังไง ควรที่จะยิ้ม ควรที่จะแบบพูดคุยอย่างมีมารยาท แต่พอแบบถึงจุดที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในงานสังคม คุณก็จะเฟดตัวออกมา หรือบางทีอยู่ในงานสังคมแล้วคุณเจอคนที่คุณไม่ชอบ ซึ่งคุณก็รู้ว่าเขาคนนั้นก็ไม่ได้ชอบคุณน่ะ คุณก็จะแบบแค่นิ่งๆ แล้วก็อ่ะยิ้มตามมารยาท เพราะว่ามันไม่สามารถทำแบบว่าเมินเฉยกันได้ใช่เปล่า ในบางครั้งแบบเราในวงการการทำงานอะ มันก็คือแบบมารยาทซึ่งกันและกัน แล้วอีกอย่างอาจจะแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ย คุณก็จะทำตัวแบบ เฮ้ย ฉันไม่ชอบเธออย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้ คือคุณเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะ รู้ว่าควรทำอะไรณตอนนั้น อืม แล้วเราก็มองว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่วางแผนอะไรแล้วก็จะทำให้ถึงเป้า คือคุณจะไม่ละความพยายามจนกว่าจะถึงจุดที่คุณต้องการ คือเรามองว่าแบบ นอกจากมีความปรับตัวทุกอย่างได้ คุณยังเป็นสายไฝว้ นอกจากเป็นสายไฝว้แล้วคุณก็ยังปล่อยวางได้เก่งมากๆ อืม นี่คือตัวตนของคุณที่ทุกคนก็ไม่คาดคิดว่า เอ๊ะ คนสไตล์นี้ เขาจะเป็นได้เหรอ อะไรแบบเนี้ย เออ มันก็ไม่แปลกที่คนจะมองว่า เฮ้ย คุณดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ดี อืม เพราะว่าแบบภาพ ไพ่ขึ้นแบบว่า ส่วนมากก็คือเป็นดาบเสียส่วนใหญ่นะ อืม แล้วก็คุณมีความเป็นผู้หญิงสูง ถ้าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีภาพลักษณ์ที่สุภาพบุรุษ คือนึกออกใช่ไหม แบบมันจะมีผู้ชายที่แบบว่าดูเป็นแมนๆไปเลย กับผู้ชายที่แบบดูแบบว่าเจ้าสำอางอะไรแบบเนี้ย ก็จะมีความแบบอย่างนั้นน่ะ คือภาพลักษณ์คุณก็จะดูแบบเป็นคุณชายหน่อยๆ อะไรแบบเนี้ย อ่า แล้วก็แบบมีความดูมี แบบดูมีเสน่ห์ ดูมีมาด อ่า สมมุติถ้าเป็นคนขรึมๆอย่างเงี้ย ก็เป็นขรึมแค่กับบางคน แต่กับบางคนก็แบบว่า แบบ เออ ก็ยิ้มแย้มปกติ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนกองที่สอง ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ คนกองที่สาม มาดูกัน คนกองที่สาม เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงาน energy คุณในตอนนี้นะคะ พลังงาน energy ของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้า energy ไม่ตรงอ่ะ ลองไปเลือกกองอื่นดูนะ หรือว่าจะลองดูตัวตนเลยก็ได้ว่าแบบเออมันใช่คุณไหม เพราะบางที energy ไม่ตรงแต่ตัวตนอาจจะตรงก็ได้ อืม มาดูกันนะว่า energy ของคนที่เลือกกองที่สามเป็นยังไงกันคะในช่วงนี้ โอ้ ร่วง Ten of Cups Seven of Wands เฮ้ย ไม่ใช่ Five King of Dragon เอ ไพ่ตกปะวะ The Hermit ขอขยับแป๊บ เหมือนไพ่จะตก นิดหนึ่ง อืม ตอนนี้พลังงานของคุณเป็น energy ที่ โห หลากหลายอยู่เหมือนกันนะ คือคุณอะมีความสุขมากเลยนะกับการใช้ชีวิตในตอนเนี้ย คือแบบแฮปปี้มีความสุขมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของบางอย่างอะ ก็เลือกที่จะเหมือนพลังงานตอนเนี้ยก็เป็นฟีลแบบปล่อยวาง ไม่ได้สนใจอะไร เหมือนแบบ เขาเรียกอะไร เหมือนคนที่ตื่นรู้อะว่าตอนนี้ฉันทำอะไรอะ อะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ อืม เหมือนกับว่าในเรื่องบางอย่างที่ปล่อยได้ก็คือปล่อย ถ้ามันไม่สำคัญกับชีวิตขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้ส่งผลต่อ เอ่อ ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตอะ คุณก็เลือกที่จะปล่อย คุณเลือกที่จะปลง เลือกที่จะแบบทำเป็นมองไม่เห็น หรือว่ามองเห็น แต่ว่าถ้ามันรับได้ หรือว่ามันสามารถปล่อยผ่านได้ คุณก็เลือกที่จะปล่อยผ่าน ส่วนเรื่องของการงานนั้น เรามองว่าคุณแบบอยู่ในจุดที่ถนัดกับการทำงานในสายนี้มากๆอะ อืม ก็เลยกลายเป็นว่าแบบเรื่องงานคือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าคุณอยู่ตัวมั่นคง แล้วก็เก่งอยู่แล้วในตัวของคุณเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบศึกษาแสวงหาความรู้ด้วยก็ได้นะ เป็นฟีลเหมือนกับว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็คือต้องเกี่ยวกับความรู้ อาจจะแบบเหมือนนั่งฟังอะไรสักอย่างก็ต้องเป็นพอดแคสต์หรือฟังเพลงอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเพลงสากลเพื่อฝึกภาษาอังกฤษ ฝึกการรับฟังภาษาอังกฤษ สำนวนใหม่ๆ อะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นฟีลนั้นก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นสายงานแบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปฟังพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับสายงานนั้นก็ได้ อืม หรือว่าอะไรที่คุณทำไร้สา ที่แบบดูไร้สาระสำหรับคนอื่นน่ะ คุณก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นมาเยอะเหมือนกัน นั่นคือพลังงาน energy คุณในตอนนี้ค่ะ ต่อไปมาดูกันว่าตัวตนของคุณในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวตนของคุณในตอนนี้เป็นยังไง ไพ่ร่วงอีกแล้วค่ะ ทำไมกองนี้ไพ่ร่วงบ่อยจัง มาดูกันว่าตัวตนของคุณในตอนนี้เป็นยังไงคะ ตัวตนของคุณในตอนนี้ Six of Wands King of Wands อืม ไพ่ดาบขึ้นอีกแล้วเหรอ Six of Cups ตึง Eight of Wands and King of Cups คุณเป็นคนที่รู้จักการ เขาเรียกอะไร เหมือนเป็นคนที่มีตัวตนแบบเรื่องความอ่อนไหวเยอะอะ อาจจะเป็นฟีล เหมือนมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง อา ใช่ คุณเป็นคนที่มีวุฒิภา ทางอารมณ์สูง ก็คือคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณโกรธ คุณก็จะแบบไม่พาล ไม่เหวี่ยง แต่คุณเลือกที่จะนิ่ง แล้วก็ค่อยกำหนดลมหายใจ อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นฟีลแบบว่า คุณโกรธ แต่คุณไม่ต้องแสดงออกมา หรือว่าทำท่าทางให้คนรู้ว่าโกรธ หรือบางทีทุกคนรู้ว่าคุณโกรธ แต่คุณเลือกที่จะดูสถานการณ์ว่าตอนนั้นคุณสามารถปล่อยความโกรธของคุณออกมาได้ไหม หรือว่าบางทีความโกรธของคุณน่ะ คุณเลือกที่จะไม่ใช้คำพูดแรง ๆ แต่คุณเลือกที่จะใช้คำพูดดี ๆ เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าสิ่งที่คุณพูดมันไม่ควรที่จะพูดนะ เหมือนฟีลแบบว่า ถ้ามีคนถามคุณเรื่องคนในครอบครัว แล้วมันเป็นในเชิงลบอะ คุณก็อาจจะถะ อาจจะพูดกลับไปว่า เออ มีมารยาทนิดหนึ่งนะคะ หรือว่ามีมารยาทนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัว คุณอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องถามก็ได้ อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเลือกใช้คำพูดที่แบบมันดีหน่อย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเหมือนบาลันซ์จัดกะ จัดการตัวเองได้ดี เพราะอันเนี้ยก็เป็นถ้วย เห็นเปล่า ผู้หญิงถือถ้วยถือน้ำ อันนี้ก็เป็นถ้วย อันนี้ก็เป็นถ้วย แล้วก็อันนี้ สิบ ถ้วย เราก็เลยมองว่าคุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่แบบว่าเรื่องภาวะทางอารมณ์ คือคุณสามารถจัดการมันได้ แล้วก็คุณมีมนุษยสัมพันธ์กับคนได้ดีอะ เหมือนคุณเป็นสายแบบสื่อสารหรือเปล่าอันเนี้ยเราไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นคนพูดเก่ง หรือว่าเป็นคนเข้าสังคมเก่ง เออ ก็แบบใช้วาจาในการพูดเจรจา อะไรแบบเนี้ยเยอะ เรามองว่านะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง แบบสมมุติถ้าต้องดีลงาน คุณก็จะได้พรอเจกต์ใหม่ ๆ มาแบบได้อย่างง่าย ๆ อะ คือมันก็ไม่เชิงว่าง่าย เพราะว่าคุณใช้ทักษะของคุณเอง คุณอาจจะสั่งสมประสบการณ์มาเยอะหรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจ แต่ว่าคุณจะได้งานตรงเนี้ยมาตลอด สมมุติถ้ามีให้แข่งขันเรื่องแบบพรอเจกต์งานว่าผู้ใหญ่จะเอาใครขึ้นมาก่อน เขาก็จะมองหาคุณก่อนเลยเป็นอันดับแรก แล้วเราก็มองว่าคุณเป็นคนที่ แบบกับปัญหา ปกติคนอื่นเขาวิ่งหนีใช่ไหม ไม่ค่ะ คุณเป็นคนพุ่งชน แบบถ้าคุณเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ หรือรู้สึกว่าปัญหาอันนั้นน่ะมันแก้ไขได้ยากอะ ในบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้พุ่งชนตรง ๆ แต่คุณเลือกที่จะแบบค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไป เพื่อมองดูว่าปัญหาตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไร คือสำหรับเรา เรามองว่าคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบนะ เออ แบบเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็รู้ว่าสถานการณ์ไหนควรจัดการกับปัญหาแบบนี้ยังไง อะไรแบบเนี้ย แบบไม่ใช่แค่สายแข็งอย่างเดียว แต่ก็เป็นสายที่แบบปรับจูนได้ตามแบบสถานการณ์ อืม สำหรับตัวตนของคนกองที่สามก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าชอบ ถ้าใช่ก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ก็ บ๊ายบาย